สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Sithatapoom วันนี้ผมจะมากินข้าวเช้าที่ร้านเป็ดย่างนายตีนะครับ มา ไป let's go เมนูที่ผมสั่งมาก็คือเมนูบะหมี่หมูกรอบนะครับ ตัวน้ำซุปก็มีความหอม ตัวเส้นก็มีความเหนียวนุ่ม และตัวหมูก็มีความกรอบครับผม เพราะว่าเป็นหมูกรอบนะฮะ กินเข้ากับน้ำซุปมากเลยผมชอบครับ ก็ตอนนี้ผมก็เข้ามายังลิฟต์ของสายสีชมพูแล้วนะครับ ลิฟต์เปิดแล้ว ช่วงนี้มันก็ยังฟรีอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นการทดลองการให้บริการของสายสีชมพูนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีเมืองทองครับผม ถ้าจะไปที่ มอลาดกระบังได้ก็ต้องไปที่ ตลาดมีนก่อน แล้วก็ไปต่อรถตู้นะครับ
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก 30 วินาที The next train will arrive in 30 seconds.
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ตลาดมีนแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวไปนั่งรถตู้เพื่อไปสจลครับผม ทางออกของผมก็คือทางออก2นะครับ เนี่ยผมข้างล่างก็จะเป็นตลาดมีนเดี๋ยวผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายครับผม ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคพอเวลาเจอป้ายนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปกันเลย ส่วนของผมจะเดินตรงไปแบบสุดๆตรงนู้นเลยนะครับผมจนกว่าจะเจอที่จอดรถตู้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเดินไกลกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมก็อยู่ห่างพอสมควรนะฮะ ส่วนรถตู้ที่ผมจะไปคือรถตู้เทคโนหัวตะเข้นะครับผมเพื่อที่จะไปลงที่สจลครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถตู้แล้วครับนี่ก็เป็นรุ่นพี่ของผมนะครับฟิล์มซีน40ครับผม
สวัสดีครับ
พี่โมย่าครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นคณะที่ผมเรียนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยลืมบอกไปนะครับผมคณะที่ผมเรียนก็คือคณะสถาปัตย์ฟริมลาดกระบังครับ ก็นะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกด LIKE Subscribe SHARE เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็ฝากกดติดตามชม